สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่หล่อเรื่องเทพกระบี่มรณะอยู่นะคะสำหรับ episode นี้เป็นตอนที่ 109 ค่ะ เจียนเฉินเดินไปตามถนนอย่างต่อเนื่อง หลังจากซื้อหินสีขาว ตอนนี้เจียนเฉินไม่ได้ตั้งเป้าที่จะค้นคว้าเกี่ยวกับหินสีขาว เขาเดินเล่นไปตามถนนอย่างเกียจคร้าน เขาอาจโชคดีพอที่จะเจอสมบัติชิ้นอื่น อย่างไรก็ตามสิ่งที่แปลกสำหรับเจียนเฉินก็คือหลังจากที่เขาซื้อหินสีขาวแล้ว แสงสีฟ้าและสีม่วงในจุดตันเทียนของเขาก็สงบลง แม้ว่าเจียนเฉินจะไม่สนใจเรื่องนี้อีกต่อไป และอยากจะให้ถึงตอนกลางคืน เพื่อที่เขาจะได้ศึกษาหินสีขาว หากเขาโชคดีเขาจะสามารถค้นพบ และหาวิธีแก้ปัญหากับจุดตันเทียนของเขา หากเขาสามารถแก้ไขปัญหาของจุดตันเทียนได้ อัตราการฝึกฝนของเขาก็จะดีขึ้นโดยไม่มีปัญหาอีกต่อไป แม้ว่าแสงสีฟ้าและสีม่วงจะดึงพลังการบ่มเพาะของเขาไปเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง มันได้ช่วยให้เจียนเฉินดูดซับพลังงานจากแกนอสูรโดยไม่ได้รับผลกระทบจากองค์ประกอบที่บ้าคลั่งภายใน อัตราการใช้ของเขายังคงมากเกินไป และเจียนเฉินก็กังวลเกี่ยวกับการบ่มเพาะของเขา ถ้ามันขึ้นอยู่กับเขา เขาคงเลือกระดับความเร็วในการบ่มเพาะแบบเดิม แม้ว่าเขาจะไม่สามารถจัดการกับองค์ประกอบที่บ้าคลั่งในแกนอสูรได้อีก เขาก็จะหาวิธีจัดการกับมัน เจี้ยนเฉินไม่ต้องการสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ เพราะสำหรับเขาแสงสีฟ้าและสีม่วงเรืองแสงเป็นเหมือนระเบิดเวลา มันสามารถระเบิดได้ตลอดเวลา และแม้ว่าเขาจะมีความเร็วในการบ่มเพาะที่ช้าลง แต่เขาก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการหาแกนอสูรมากขึ้นทุกวัน นอกจากนี้ปริมาณพลังงานที่เขาดูดซับจากแกนอสูรจะมากกว่าปริมาณที่เขาดูดซับในปัจจุบัน แกนอสูรระดับ 3 นั้นเพียงพอแล้วที่จะสนับสนุนการบ่มเพาะของเขาเป็นเวลาหลายวัน มันสามารถอยู่กับเขาได้หลายสิบวันก่อนที่พลังงานทั้งหมดจะถูกใช้ไป ในกรณีดังกล่าวตราบใดที่เจี้ยนเฉินใช้เวลาตลอดทั้งวันในการตามล่าสัตว์อสูรหรือแกนอสูร มันก็เพียงพอสำหรับเขาที่จะบ่มเพาะเป็นเวลาหลายเดือน เมื่อจำนวนเวลาที่ใช้ในการล่าสัตว์อสูรลดลง จำนวนเวลาที่จะได้ใช้ไปในการบ่มเพาะจะเพิ่มขึ้นจากการคำนวณ ถึงแม้ว่าแสงสีฟ้าและแสงสีม่วงของจุดตันเถียนของเขาจะถูกลบออกไป ความเร็วในการบ่มเพาะของเจียนเฉินก็จะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เจียนเฉินเดินไปตามถนนที่พลุกพล่านอย่างไร้จุดหมาย และจ้องไปที่แผงขายของทางด้านข้าง บางครั้งเขาจะเดินเข้าไปในร้านค้าแบบสุ่ม และมองดูรอบๆ หลังจากค้นพบหินสีขาวแปลกตานี้แล้ว เจียนเฉินก็สงสัยว่าบางทีเขาอาจค้นพบสิ่งแปลกประหลาดอื่นๆ ในขณะที่เดินทางไปตามถนน บางทีเขาอาจจะโชคดี เขาก็จะพบวัตถุอีกอย่างที่จะดึงดูดความสนใจจากจุดตันเถียนของเขา มันเป็นเรื่องที่โชคร้ายในขณะที่เขาเดินไปตามถนน เขาไม่เห็นอะไรที่มีค่าเลย ดูเหมือนว่าวัตถุเหล่านี้จะไม่สามารถพบได้ง่ายนัก เจียนเฉินถอนหายใจด้วยความผิดหวัง เมื่อเห็นว่าท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว เขาก็หมดความสนใจในการพยายามหาอะไรใหม่ๆ เจียนเฉินจ้องมองออกไปในขณะที่เขายิ้มอย่างเคร่งขรึม ตอนนี้มีเวลาไม่พอ หลังจากที่ข้าจัดการกับคนที่แอบตามมาข้างหลังเสร็จ ข้าจะไปพักผ่อนที่โรงเตี๊ยม จากนั้นในวันพรุ่งนี้ข้าจะมุ่งหน้าไปเทือกเขาสัตว์อสูรพร้อมกับทุกคน ในขณะที่เขาพูดเขาก็มองไปรอบๆตัวเอง เพื่อให้แน่ใจว่าตรงตรอกซอยนั้นไม่มีคนเดินผ่าน หลังจากนั้นเจียนเฉินเดินผ่านตรอกซอยอย่างช้าๆ ราวกับว่าเขานั้นยังคงซื้อของอยู่ ถนนที่เขาเดินทางไปตอนนี้เป็นเส้นทางที่แยกจากกันมากขึ้น ซึ่งมีคนเดินน้อยลง อีกครั้งหนึ่งที่เขาข้ามไปสู่ตรอกซอยอันเงียบสงบ ในที่สุดเจียนเฉินก็ลงเอยด้วยการหยุดอยู่ที่ตรอกทางตันที่สูงถึง 4 เมตร เจียนเฉินหยุดอยู่ที่เดิมและหันไปเจอถนนที่ว่างเปล่า เขาพูดด้วยน้ำเสียงดูถูกเหยียดหยามว่า สหาย เจ้าลอบติดตามข้ามา ยังไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยตัวเองอีกหรือ ไม่นานหลังจากที่เจียนเฉินพูด คนกลุ่มหนึ่งก็เดินออกมาในทางแคบที่เงียบสงบ มีผู้คนอยู่ประมาณ10กว่าคน อายุของแต่ละคนอยู่ระหว่าง 20-30 ปี คนที่อายุมากที่สุดคนหนึ่งดูเหมือนจะมีอายุประมาณ 40 ปี ทันทีที่มีผู้คนนับสิบปรากฏตัว พวกเขาก็เริ่มกระจายกันออกมาห้อมล้อมแล้วก็ปิดกั้นตรอกนั้น เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ต้องการให้เจียนเฉินออกจากตรอก แต่พวกเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อพวกเขาปิดกั้นตรอก แต่ละคนก็เริ่มเดินไปหาเจียนเฉินอย่างช้าๆ ขณะที่จ้องมองเขาอย่างชั่วร้ายทำให้พวกเขาดูเหมือนปีศาจ เจียนเฉินยิ้มให้เมื่อเขามองดูผู้คนเข้ามาใกล้ สำหรับเขาแล้วคนเหล่านี้ไม่ได้ดูโหดเหี้ยมเลย เขาสามารถบอกได้อย่างชัดเจนด้วยจิตวิญญาณของเขาว่า พวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ในบรรดากลุ่มสมาชิกที่อ่อนแอที่สุดคงไม่ถึงระดับเซียน ในขณะที่สมาชิกคนอื่นๆอีก3คนเป็นเซียนระดับสูง สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจมากที่สุดคือสมาชิกที่แก่ที่สุด เป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญโดยไม่คาดคิด แม้แต่หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างอัคนี หัวหน้าแคนเดลก็อ่อนแอกว่าชายคนนี้ ชายคนนี้เป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญระดับกลาง ผู้ชายคนนี้อายุประมาณ 40 ปี และสวมเสื้อคลุมสีเขียว ใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความดุร้ายเป็นพิเศษ ผมสั้นของเขาที่ไว้อยู่ในสายลมเล็กน้อย เขามีหนวดเคราขนาดใหญ่ที่เด่นชัดมาก สหาย หลังจากรอบติดตามข้ามาไกลถึงขนาดนี้ข้าสงสัยว่าพวกเจ้าต้องการทำอะไร เจียนเฉินกล่าวพร้อมรอยยิ้มแต่น้ำเสียงของเขายังคงเรียบเฉย ชายวัยกลางคนที่แก่ที่สุดที่มีพลังของเซียนผู้เชี่ยวชาญระดับกลาง จองเจียนเฉินยังดุดันและพูดเสียงเย็นชาว่า เจ้ารู้อยู่ตลอดว่าเราตามมา เจียนเฉินกอดอกเขายิ้มและพูดว่าแน่นอน พวกเจ้าตามข้ามาทุกเส้นทาง และยังเดินมาบนถนนสายเดียวกันมาสักพักแล้ว ใครบ้างจะไม่สังเกตเห็น เมื่อได้ยินเช่นนั้นชายอาวุโสมองเจียนเฉินด้วยความตระหนักรู้อย่างฉับพลัน เป็นเช่นนี้เอง ดูเหมือนว่าเราจะประมาทไป จากนั้นใบหน้าของชายผู้นั้นเปลี่ยนไปเมื่อจู่ๆเขาก็เกรี้ยวกราด เด็กโง่ ตอนนี้ถนนสายนี้ถูกเราปิดกั้นเอาไว้แล้ว ถ้าเจ้าไม่อยากตายก็ให้มอบเหรียญและสิ่งของทุกชิ้นในเข็มขัดมิติมาให้เรา มิฉะนั้นเตรียมตัวตายที่นี่ได้เลย ถ้าเจ้าต้องการของของข้ามาดูกันว่าเจ้าจะเอามันไปได้หรือไม่ เจียนเฉินกล่าวอย่างไม่รู้สึกทุกข์ร้อน อย่างไรก็ตามน้ำเสียงของเขาก็ยิ่งเย็นชามากขึ้น หลังจากที่ได้ยินเช่นกันชายวัยกลางคนไม่สนใจที่จะพูดอะไรอีก เขาโบกมือ ทุกคนเตรียมพร้อม โจมตีเขาและทรัพย์สินของเขาจะเป็นของเรา ทุกคนที่ล้อมรอบก็เริ่มพุ่งไปหาเจียนเฉิน พวกเขานำอาวุธเซียนของตนออกมา สำหรับคนที่ยังไม่ถึงระดับเซียน พวกเขาก็มีดาบเหล็กและโล่อยู่ในมือ ขณะที่พวกเขาพุ่งเข้าใส่เจียนเฉินอย่างไม่เกรงกลัว เมื่อเห็นผู้คนนับสิบเข้ามาใกล้ เจียนเฉินก็เค้นเสียงออกมาด้วยความรังเกียจ ทันทีที่พวกเขาได้เข้ามาภายในระยะ10 เมตร เขาก็กระโดดขึ้นไปในอากาศราวกับว่าเขากลืนท้องฟ้า ขาทั้งสองของเขาก็เตะออกจากกำแพงด้วยความแข็งแกร่งอย่างน่าทึ่ง ขณะที่เขาลอยไปเหนือหัวของผู้คนด้านล่าง ขณะที่เขาลอยไปที่บนชายวัยกลางคนอายุ 40 ปี กระบี่สีเงินที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นในมือขวาของเขา แล้วเปลี่ยนเป็นสายฟ้าสีเงิน ด้วยความเร็วที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า กระบี่แทงที่คอของชายวัยกลางคน หลังจากการพัฒนาร่างกายนับครั้งไม่ถ้วน ร่างของเจียนเฉินได้รับการขัดเกลาอย่างไม่ลดละ โดยคุณสมบัติพิเศษของพลังเซียน ดังนั้นตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งกว่าชีวิตที่ผ่านมาของเขา เพราะพลังเซียนและความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นหลายต่อหลายเท่า ถึงแม้จะมีกระบี่ธรรมดาธรรมดา แต่มันก็เร็วมากจนแม้แต่เซียนระดับสูงก็ไม่สามารถหลบได้ ท้ายที่สุดหากใครต้องการเพิ่มความเร็วในการโจมตี พวกเขาจะต้องใช้พลังเซียนยกระดับมัน แต่นี่เป็นความเครียดอย่างหนักต่อร่างกาย ดังนั้นต้องขอบคุณร่างพิเศษของเจียนเฉิน และเพลงกระบี่อันรวดเร็ว มันเป็นการพัฒนาที่ดีกว่าในชีวิตก่อนหน้าของเขา แม้จะเปรียบเทียบกับคนที่อยู่ในทวีปเทียนหยวน นอกเหนือจากคนที่แข็งแกร่งกว่าเจียนเฉิน เขาก็สามารถหลีกเลี่ยงการป้องกันของคนที่อยู่ในระดับเดียวกัน หรือระดับที่ต่ำกว่า ถ้าเจียนเฉินใช้กำลังทั้งหมดของเขาในการโจมตี จะไม่มีใครในระดับพละกำลังเดียวกันกับเขา จะมีโอกาสตอบโต้ และลำคอของพวกเขาอาจถูกแทงก่อนที่พวกเขานั้นจะทันรู้ตัว เมื่อเห็นเจียนเฉินพุ่งเข้าใส่เขาอย่างดุเดือด ชายวัยกลางคนก็หัวเราะออกมา ขณะที่เขานำขวานใหญ่ขึ้นไปในอากาศ เขาใช้มือทั้งสองจับที่ด้ามขวาน พลังเซียนมหาศาลก็ไหลเข้ามาในอาวุธเซียนของเขาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เขาร้องออกมาดังๆ และฟาดขวานลงมาที่เจี้ยนเฉินอย่างบ้าคลั่งปัง กระบี่วายุโปยและขวานปะทะกันทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ หลังจากเสียงดังมีการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งที่มีความรุนแรงมาก จนทำให้ขาของเขาอ่อนแรง และถอยหลังกลับไปหนึ่งหรือสองก้าวดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เมื่อเขาจ้องมองคู่ต่อสู้อย่างไม่น่าเชื่อ นี่เป็นเพราะในตอนแรกชายวัยกลางคนนั้นไม่ได้คิดจริงจังกับการกระทำของเจียนเฉินสำหรับเขาเจียนเฉินเป็นชายอายุไม่เกิน 20 ปี ซึ่งอย่างมากที่สุดความแข็งแกร่งคงอยู่ในระดับเซียน แม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะเขาก็จะไม่แข็งแกร่งไปกว่าเซียนระดับสูงขั้นต้น เท่าที่เขากังวล บุคคลเช่นนี้ไม่คู่ควรกับกองทหารของเขา หลังจากการปะทะกันครั้งนี้ชายผู้นั้นตกตะลึงกับการค้นพบใหม่นี้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเจี้ยนเฉินถึงระดับต่ำสุด ความแข็งแกร่งของเขานี้เกินความคาดหมายไปมาก ด้วยความแข็งแกร่งระดับนี้ชายวัยกลางคนคาดว่าเจียนเฉินไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเขาเลย เจียนเฉินตีลังกากลางอากาศแล้วก็เตะลงมาบนพื้นดิน ทุกคนตกตะลึงกับการประทะครั้งแรก เขาไม่หยุดนิ่ง แม้หลังจากลงถึงพื้นเขาพุ่งเข้าหาชายวัยกลางคนอีกครั้ง กระบี่วายุโปยในมือของเขาเปล่งประกายแสงสลัวที่ปกคลุมใบมีดทั้งหมด เมื่อมองด้วยตาเปล่าราวกับว่ากระบี่เป็นแสงสีเงินขุ่นมัว ขณะที่มันก็พุ่งเข้าหาคอของมนุษย์ด้วยความเร็วดุจสายฟ้า โอ้โห มันมากค่ะเพื่อนๆ จบตอนที่ 109 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 110 ของเทพกระบี่มรณะค่ะ มีความสุขกันมากนะคะ เสียงก้องไม่เอ่ยหวานอัดด้วยไอ้นี่นะคะ วันนี้อัดด้วยมือถือนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ